ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศร
ครับแน่นอนนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราอีกสักครู่หนึ่งนะฮะเราจะได้คุยกับทางดร.เภสัชกรหญิงผกากองขวัญข้าวนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวทีมงานกำลังติดต่อกันอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าถึง เรื่องบรรยากาศเมื่อวานนี้สักเล็กน้อยนะครับถ้าใครได้ติดตามบรรยากาศการไลฟ์สดนะฮะซึ่งเป็นบอกเล่าสมุนไพร Special Day นะแล้วก็ไปไลฟ์สดกันที่ภูมิภูเบศรนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้มีการเปิดพื้นที่นะครับไม่ใช่แค่ให้ไปเรียนรู้เรื่องของสมุนไพรอย่างเดียวนะฮะสามารถเดินทางไปพักก็ได้หรือว่าจะรวมกลุ่มไปทำกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆกันก็ได้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยได้รับผลตอบรับกันเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านกันที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันเมื่อวานนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยก็บอกว่าอุ้ยเห็นในภาพแล้วนะฮะที่ทางคุณหมอสองรวมถึงทางคุณหมออุ้มแล้วก็คุณหมอปุ๊กนะครับที่ทั้งพาทัวร์แล้วก็พาไปเวิร์กช็อปกันนะฮะเดี๋ยวกิจกรรมดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับเอาละฮะตอนนี้คุณหมอสองพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับทางดร.เภสัชกรหญิงผกากองขวัญข้าวผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรครับสวัสดีครับคุณหมอสองครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเหมือนเพิ่งเจอคุณหมอเมื่อวานนี้นะฮะผมก็เลยเกริ่นประเด็นที่เราคุยกันเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยเนาะให้คุณหมอเกริ่นเรื่องนี้นิดนึงครับก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของมือเท้าปากครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้ก็มีคุณผู้ฟังหลายคนก็ได้ติดตามไลฟ์นะคะ แล้วก็เห็นว่าที่ปราจีนซึ่งอาจจะไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนำสมุนไพรมาใช้ในการดูแลสุขภาพ ก็ลอง ดูนะคะว่าถ้าเกิดวันไหนที่ว่างก็อยากจะมาเยี่ยมชมที่โรงพยาบาลก็สามารถมาได้นะคะ กิจกรรมเราก็มีทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
นะฮะเพราะว่าหลายท่านอาจจะแบบปกติก็ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตอนนี้สามารถเดินทางไปได้เหมือนกันนะครับก็คือภูมิภูเบศรนะหลายๆท่านเข้ามาติดตามไลฟ์เมื่อวานแล้วก็คอมเมนต์บอกอุ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยอันนี้ถือว่าเราก็เปิดให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับถ้าอยากได้ข้อมูลอะไรยังไงก็ทักไปในเพจของภูมิภูเบศรได้เลยนะครับเอาละฮะวันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันผมว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวโดยเฉพาะใครที่มีเด็กเนาะตอนนี้เปิดเทอมกันแล้วนะครับโดยเฉพาะโรคของมือเท้าปากโอ้โหใกล้มากเลยนะฮะแล้วก็อาจจะแบบผู้ใหญ่ด้วยนะฮะก็มีส่วนเหมือนกันสมุนไพรที่จะช่วยรักษาโรคนี้นะฮะจะมีอะไรยังไงบ้างครับคุณหมอครับเชิญเลยฮะ
ค่ะ คือโรคมือเท้าปากเนี่ยช่วงนี้ ระบาดอยู่นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ฝนตกเนี่ย เพราะว่า ตัวไวรัสซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมือเท้าปากเนี่ยนะคะ เขาจะค่อนข้างไวกับ เรื่องของน้ำแล้วก็เรื่องของอากาศที่เย็นนะคะ แล้วก็ การโรคมือเท้าปากเนี่ยสิ่งที่อาจจะต้องบอกคุณผู้ฟังก็คือว่า โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เราจะพบในเด็กนะคะโดยปกติก็อายุน้อยกว่า5ขวบแต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่จะเป็นไม่ได้นะคะผู้ใหญ่ก็เป็นได้แต่ว่า อาการก็จะน้อยลงนะคะมือเท้าปากก็เหมือนชื่อโรคเลยนะคะก็คือมีอาการที่นะคะมีตัวรอยโรคเนี่ยนะคะที่มือเท้าแล้วก็บริเวณในปากหรือว่ารอบปากนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ฝีเป็นตุ่มเป็นผื่นพวกเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้น อีกอันนึงที่คุณผู้ฟังอาจจะต้องทราบนะคะก็คือมือเท้าปากเนี่ยเกิดจากไวรัส นะคะ ชนิดเอนเทโรไวรัสนะคะแต่ว่าเขามีหลายสายพันธุ์เพราะฉะนั้นบางทีคุณผู้ฟังจะมาถามว่า เขามีฉีดวัคซีนไหมมันมีวัคซีนบางสายพันธุ์นะคะเช่นวัคซีนเอนเทโรไวรัส71อันเนี้ยจะมีวัคซีนที่ให้ฉีดได้นะคะเพราะว่าตัว เอนเทโรไวรัส71เนี่ยจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่รุนแรงคือถ้าติดไปแล้วแล้วเด็กภูมิคุ้มกันไม่ดีนะคะเช่นก้านสมองอักเสบหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
โรคมือเท้าปากเนี่ยค่ะ เด็กก็ไม่ค่อยมีอาการที่รุนแรงเท่าไหร่นะคะคือโดยปกติแล้วมันก็ติดต่อกันทางสารคัดหลั่งเหมือนไวรัสทั่วไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นมาตรการเรื่องกินร้อนช้อนกลางล้างมือเนี่ยก็จะมีความจำเป็นมากนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยนะคะเรื่องของการเฝ้าระวังว่าถ้าโรงเรียนไหนมีเด็กเริ่มติด1คนอันนี้ก็อาจจะต้องหยุดเรียนนะคะถามว่าเด็กมีอาการเยอะไหมนะคะโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีไข้นะคะแล้วก็อาจจะมีตุ่มรอบ ปากนะคะทีนี้สิ่งที่อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลมากก็คือ มีแผลในปากแล้วกินข้าวไม่ค่อยได้นะคะยิ่งกินข้าวได้น้อยลงเนี่ยนะคะหรือมีอาการเจ็บที่ปากเนี่ย
อืม
พ่อแม่ก็ยิ่งกังวลมากที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยเรามี การใช้พยายอกลีเซอรีนนะคะซึ่งปกติเราก็ใช้รักษาแผลในปากอยู่แล้วก็จะสั่งให้คนไข้อะค่ะเอาไปทานะคะถ้าเป็น คนไข้ที่ไม่ได้เด็กที่ไม่ได้แอดมิดหรือไม่ได้รักษาที่โรงพยาบาลก็สั่งเป็นยา ใช้กลับบ้านไปนะคะก็ให้ทาบริเวณ แผลในปากนะคะหรือว่ารอบปากเนี่ยนะคะแล้วก็ ก่อนกินอาหารเด็กก็จะรู้สึก ไม่เจ็บมากก็สามารถทำให้กินข้าวได้แล้วก็ตัวยาเองเนี่ยก็ยังไปช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ด้วยนะคะซึ่งก็เป็นฤทธิ์สองต่อเพราะโดยปกติเนี่ยบางทีคุณหมอก็จะให้ยากลุ่มที่ไปลดอาการชาทำให้เกิดการชาและไม่เจ็บกินข้าวได้แต่ว่า ยาพวกนี้มันก็ไม่ได้ช่วยลดการอักเสบแต่ว่าพยายอกลีเซอรีนนี่ก็ลดการอักเสบได้นะคะเพราะฉะนั้น คุณผู้ฟังที่มีน้องอยู่ที่บ้านเนี่ยการซื้อตัวยานี้ไว้ที่บ้านเนี่ยนะคะก็ จะดีมากนะคะที่ถ้าเกิดสมมติว่า มีความจำเป็นก็ใช้ได้ทันทีอีกอันที่น่าสนใจนะคะคือมีการศึกษาในประเทศจีนนะคะ ในเด็กอายุ 1-13 ปีเนี่ยนะคะก็เป็นการรักษาเสริมการรักษาคือโดยปกติการรักษาเนี่ยนะคะก็เป็นการรักษาการมีไข้ก็กินยาลดไข้นะคะ แล้วก็มีแผลนะคะมีผื่นก็ใช้ยาไปลดนะคะแต่ว่าอันนี้เขาใช้วิธีการฉีดฟ้าทะลายโจรเข้าไปเสริมนะคะเขาบอกว่ากลุ่มที่ได้รับ
อืม อืม
การเสริมฟ้าทะลายโจรฉีดเนี่ยนะคะก็จะทำให้ไข้ลดลงเร็วกว่านะคะแล้วก็แผลที่ผิวหนังที่ปากเนี่ยก็หายเร็วกว่านะคะแล้วก็ ลดการเสียชีวิตในเด็กได้เพราะเด็กบางคนที่เป็นแล้วอาการอาจจะเป็นเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นถามว่าที่นี้บ้านเราเนี่ยไม่มีฟ้าทะลายโจรที่เป็นยาฉีดนะคะดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะกินได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องดูด้วยเพราะว่าถ้าเด็กเล็กมากบางทีให้เขากินฟ้าทะลายโจรก็อาจจะ ขมนะคะเด็กก็อาจจะปฏิเสธได้นะคะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเด็กคนไหนที่สามารถกินได้ก็ใช้ฟ้าทะลายโจรลดไข้ได้นะคะแล้วก็ตัวฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยก็ยังจะไปช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยนะคะดีขึ้นในการกำจัดพวกเชื้อไวรัสได้ดีขึ้นด้วยนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่เรา
อืม
มีข้อมูลอยู่ณปัจจุบันในเรื่องของการใช้สมุนไพรนะคะ
อืมครับถ้าผมถามในแง่ว่าอย่างที่ตัวพญายอที่เอาไปใช้หยอดแผลเนี่ยจริงๆแล้วในลักษณะการที่ใช้เนี่ย มันต้องใช้จำนวนเยอะไหมหรือยังไงหรือว่าต้องใช้ติดต่อกันนานแค่ไหนยังไงไหมครับคุณหมอฮะ
คือโดยปกติค่ะเขาก็จะให้ทาคือเด็กเนี่ย มือเท้าปากเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแผล หลักๆเนี่ยก็คือที่ปากใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบางทีมันก็อาจจะเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เอายาเนี่ยไปป้ายนะคะทีนี้ถ้าเราอยากโดยปกติคุณหมอก็จะสั่ง 3เวลาก่อนอาหารเพื่อให้มันลิ้นเนี่ยมันหรือว่าโทษค่ะปากเนี่ยอาการเจ็บปากอะไรข้างในเนี่ยลดลงแล้วเด็กจะได้กินข้าวได้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
จากการเก็บข้อมูลเนี่ยนะคะเราก็พบว่าถ้าเกิดสมมุติว่ายิ่งทาบ่อยๆเนี่ยมันก็จะลดการอักเสบได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการใช้แบบนี้นะคะก็เมื่อหายแล้วก็สามารถที่จะหยุดใช้ได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยในบริเวณตุ่มบริเวณที่เป็นฝ่ามือหรือว่า
อืม อืม
ในบริเวณเท้าพวกนี้ค่ะก็สามารถใช้พยายอได้เช่นกันนะคะแต่ว่าพยายอกลีเซอรีนเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดคือเวลามาทาที่นอกปากเนี่ยค่ะมันก็จะเหนียวเหนียวนิดนึงบางทีเราก็จะแนะนำให้ใช้ครีมพยายอก็จะให้ผลดีคือหมายถึงว่า ในแง่ของการเกาะติดผิวหนังไม่หนืดอย่างเงี้ยค่ะก็จะดีกว่าค่ะ
อืมนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น ภูมิปัญญาเนาะจริงๆแล้วเราก็ถือว่าสมุนไพรเนี่ยก็มาใช้ได้เนาะโดยเฉพาะโรคที่เราเจอกันอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าอย่างโรคมือเท้าปากแน่นอนว่าเด็กๆเวลาที่ไปโรงเรียนก็ต้องเจอกันแล้วโรคนี้เป็นไวรัสอย่างที่คุณหมอบอกมันยิ่งทำให้ติดกันง่ายฉะนั้นในเรื่องของการเฝ้าระวังจริงๆแล้วคุณหมออยากจะย้ำเตือนยังไงไหมครับในสำหรับคนที่ตอนนี้อาจจะต้องแบบลูกๆไปโรงเรียนนะอาจจะต้องแบบไปเจอเชื้อเหล่านี้นะฮะจะต้องดูแลป้องกันตัวเองยังไงดีบ้างครับ
ก็อาจจะต้องช่วงนี้เป็นช่วงระบาดนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการล้างมือก่อนจะหยิบอะไรเข้าปากนะคะก็ล้างมือนะคะแล้วก็กินของร้อนนะคะกินอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆนะคะแล้วก็ ใช้ช้อนกลางแต่ว่าโดยปกติเนี่ยเด็กเล็กๆเองเนี่ยในประเทศไทยเราก็ส่วนใหญ่จะกินถาดหลุมใช่ไหมคะหรือกินจานของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเด็กก็อาจจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม อืม
ไร้เดียงสาน่ะก็ไปหยิบอาหารของเพื่อนมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็ดันเป็นมือเท้าปากอันนี้ก็ต้องดูแลค่ะแต่โดยปกติตอนนี้มาตรการในประเทศไทยเราเนี่ย
อืม อืม
ก็คือถ้าโรงเรียนไหนที่มีเด็กติดเนี่ยนะคะห้องนั้นเนี่ยเขามักจะหยุดเรียนนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็ต้องพูดตรงๆว่าเราก็คุมเด็กได้ลำบากว่าเอ้ยอย่าไปแบบหยิบของเพื่อนมากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะลำบากแล้วก็เด็กคนอื่นๆก็อาจจะเป็นไปได้ที่มีเชื้อเพียงแต่ยังไม่แสดงอาการเพราะว่าระยะฟักตัวมันประมาณสัก1 สัปดาห์ค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะพอมีเด็กคนนึงติดเนี่ยเขาก็จะให้หยุดประมาณสัก1 สัปดาห์ค่ะก็พอดีเลยนะคะแล้วก็พอเด็กคนนั้นหายก็ทุกคนก็กลับมาเรียนเป็นปกติค่ะ
อืม อืมนะฮะนี่มีคนฟังถามพอดีว่าเอ๊ะถ้าเป็นแล้วควรจะต้องหยุดเรียนไหมอย่างที่คุณหมอสอบอกเนาะก็ถ้าหยุดเรียนได้นะฮะก็หยุดเรียนสักอาทิตย์หนึ่งนะจะได้ไม่ต้องมีการแพร่เชื้อให้กับเพื่อนๆหรือว่าอย่างน้อยๆก็ได้ไปรักษาตัวเองกันก่อนเนาะแล้วก็ใช้ตัวยายอกลิเซอรีนนี้ใช้ไปด้วยนะครับเพิ่มเติมนิดนึงครับแล้วถ้าเป็นเด็กที่อายุเกิน5ขวบแล้วคุณหมออาการโรคมือเท้าปากในเรื่องของการใช้ยาตัวนี้ฮะต้องใช้ปริมาณต่างกันไหมยังไงไหมครับสำหรับเด็กที่อาจจะแบบ1-5ขวบอาจจะต้องไม่ต้องใช้เยอะหรือว่า5ขวบขึ้นไปจนถึง13 14อะไรอย่างเงี้ยครับปริมาณการใช้จะต่างกันมากน้อยสักแค่ไหนครับ
ค่ะคือโดยปกติแล้วเนี่ยเราใช้ปริมาณขึ้นอยู่กับรอยโรคคือหมายความว่าถ้าแผลเขาเป็นเยอะก็อาจจะต้องใส่เยอะนิดนึงเพื่อให้มันสามารถที่จะบรรเทาอาการหรือว่าสมานแผลทุกจุดได้ค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเพราะว่ายาตัวนี้เป็นยาเฉพาะที่นะคะทีนี้โดยธรรมชาติอะค่ะก็คือยา
อืม อืม
ตัวพยายอกลิเซอรีนเนี่ยนะคะมันใช้ได้ปลอดภัยตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในกลุ่มเด็กที่อายุมากกว่า5 ขวบเนี่ยจะเป็นค่อนข้างน้อยนะคะคือเป็นแล้วอาจจะมีแบบรอยโรคหรือว่าเป็นตุ่มเป็นแผลอะไรเงี้ยไม่ค่อยเยอะอะค่ะก็ใช้เท่าที่มีอาการนะคะหายแล้วก็หยุดได้ค่ะไม่ได้จำเป็นต้องใส่ต่อค่ะ
อืม อืม อืมนะครับ เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ฟังถามเพิ่มเติม ฟ้าทลายโจรที่เอามาใช้ อาจารย์คุณหมอย้ำอีกทีหนึ่งครับสำหรับใช้ในกรณีทั้งเด็กนะวิธีการใช้ยังไงและสำหรับในผู้ใหญ่ใช้ยังไงบ้างในกรณีแบบนี้นะครับถ้าเป็นมือเท้าปากครับ
ค่ะคือโดยงานวิจัยตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยเขาใช้ยาฉีด นะคะ
อืม
จากฟ้าทะลายโจรคือทางประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีการศึกษาวิจัยนะคะก็สกัดสารบริสุทธิ์สารที่มันเป็นตัวหลักออกมาแล้วก็เสร็จแล้วไปเปลี่ยนโครงสร้างให้มันละลายน้ำได้ดีแล้วก็ไปทำเป็นยาฉีดแต่บ้านเราไม่มีนะคะแต่ว่าในกรณีของมือเท้าปากเนี่ยมันก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะมันก็พอติดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะแสดงสัญญาณของการอักเสบเช่นมีไข้นะคะมีตุ่มมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยหลักการทางวิชาการเนี่ยฟ้าทะลายโจรก็ยังสามารถใช้ได้แต่ประเด็นก็คือต้องพิจารณาเรื่องการยอมรับของผู้ป่วยคือโดยปกติอย่างที่บอกมือเท้าปากมันเป็นในเด็กอายุน้อยกว่า5 ขวบอะค่ะเพราะฉะนั้นบางทีเราให้เด็กกินแคปซูลให้เด็กกินไม่ได้เอาแกะแคปซูลออกมาแล้วใส่คือเราเคยช่วงโควิดเราเคยทำอะเป็นแบบ เหมือนกับใส่ในนมช็อกโกแลตนมคือใส่หลายอย่างมากค่ะปรากฏว่าโอ้มันขมมากนะคะเด็กก็ไม่สามารถทานได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
อืม
แต่ว่าในตอนที่ช่วงโควิดระบาดนะ คือมันไม่มียาอะไรอ่ะก็มีคุณพ่อคุณแม่เขาให้เด็กกินก็มีนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าขนาดยาเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เยอะนะคะอย่าง โดยปกติเนี่ยอย่างสมมติแคปซูลของอภัยภูเบศรเนี่ยนะคะมัน เวลาที่เราใช้เนี่ย1แคปซูลมันจะมี andrographolide เนี่ยประมาณ12 มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่ง นะคะเป็น3ส่วนแล้วก็ทานครั้งละ1ส่วนอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถามว่ามันก็มีความยุ่งยากในการใช้พอสมควรนะคะถ้าเป็นแคปซูลแต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากจะลองนะคะเพราะว่าตัวฟ้าทะลายโจรมันก็ค่อนข้างได้ผลดีกับไวรัสหลายชนิดนะคะแล้วก็ช่วยลดไข้ได้ด้วยเนี่ยก็ให้ทำอย่างที่บอกค่ะก็คือ
อืม
แกะแคปซูลออกนะคะแล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนแล้วก็อาจจะละลายในน้ำเชื่อมนะคะอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
อืม ถ้าหาตัวกลีเซอรีนตัวพญายอนี้ไม่ได้ใช้ตัวฟ้าทลายโจรที่เป็น mouth spray อย่างนี้แทนได้หรือไม่ครับอันนี้คุณผู้ฟังถามมาฮะ
เป็นตัวสเปรย์ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าตัวสเปรย์ที่ เราทดสอบมาค่ะมันก็ช่วยลดการอักเสบเนี่ยได้ดีแต่ว่ากลไกการออกฤทธิ์มันจะต่างกันนะคะในกรณีที่เราเอาฟ้าทะลายโจรไปสเปรย์ที่ปากเนี่ยมันจะใช้ได้เฉพาะที่คือแผลในปากมันจะลดการอักเสบลงมันจะลดการเจ็บลงกินข้าวได้ดีขึ้นมันก็จะไปทดแทนไปยายอกลีเซอรีน
อืม
แต่ว่าการที่เรากินเข้าไปนะคะเราหวังผลก็คือว่าเราต้องการให้มันไปทำให้ร่างกายเนี่ยภูมิคุ้มกันมันทำงานดีขึ้นแล้วก็กำจัดไวรัสได้ดีขึ้นนะคะถึงแม้จะเป็นสมุนไพร
อืม อืม
ชนิดเดียวกันแต่ถ้าเราใช้ คนละรูปแบบอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ได้ผลที่แตกต่างกันด้วยนะคะ
อืมครับนี่ผมถามเพิ่มนะผมก็สงสัยว่าเอ๊ะนอกจากไอ้ตัวพยาไม่ใช่ตัว ฟ้าทะลายโจรที่เป็น mouth spray เนี่ยนอกจากที่เราฉีดในปากนะสมมติถ้าเป็นมือเท้าปากเนี่ยบริเวณอื่นๆนี่ฉีดได้ไหมครับอย่างเช่นแบบมือหรือตรงอื่นผิวหนังอะไรเงี้ยคุณหมอได้ไหมหรือไม่ได้ฮะ
ฉีดได้เหมือนกันค่ะฉีดได้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบนะคะแต่ว่า
อืม อืม
ตัวการฉีดเองเนี่ยนะคะอาจจะต้องดูบริเวณหรือว่าพอฉีดไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเนี่ยนะคะมันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ตอนที่เราสกัดแต่พอเราสกัดแล้วเนี่ยเราก็ระเหยออกไปหมดนะคะแต่ตัวยาเนี่ยมันจะระเหยค่อนข้างเร็วการเกาะผิวจะไม่ค่อยดีเท่ากับครีม เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องฉีดบ่อยมากกว่าครีมอะค่ะแต่ว่าถ้าโอเคคุณผู้ฟังแบบสมมติวันนี้ลูกเกิดเป็นมือเท้าปากเลยอะมันไม่มียาอะไรอยู่ที่บ้านเลยตอนนี้แล้วก็มีสเปรย์ฟ้าทะลายโจรอย่างเดียวก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะก็เป็นการประยุกต์ใช้คือจริงๆคำถามเนี้ยดีมากเลยคือบางอย่างเนี่ยเรามันเป็นโรคฉุกเฉินอะเราอาจจะไม่ได้สามารถหายา
อืม อ๋อ อืม อืม
ที่มันตรงเป้าได้สักทีเดียวเราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้เพียงแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าลักษณะของเขาคือเขาจะระเหยไปค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องฉีดบ่อยขึ้นนะคะ
อืม อืมนะฮะก็ถือว่าอย่างที่คุณหมอบอกคือมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบต้องฉีดบ่อยกว่าถ้าสมมติเราใช้เป็นครีมอาจจะต้องแบบไม่เราไม่ต้องฉีดบ่อยขนาดนี้แต่อย่างน้อยถ้าเราไม่มีจริงๆประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันถูกต้องนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะหรือว่าใครมีพญายอที่บ้านก็ทำเองก็ได้นะคะล้างใบพญายอให้สะอาดแล้วก็อาจจะตำนะคะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็ใช้พอกบริเวณผิวไม่ว่าจะเป็นผื่นบริเวณ มือหรือว่าเป็นเท้าอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถ้าจะให้ดีขึ้นน่ะก็แนะนำว่าเราอาจจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบนเดจอะค่ะที่ผ้าพันแผลใช่ไหมคะที่มันโป่งๆสีขาวอะค่ะก็คือเอามาพันทับอีกทีหนึ่งมันก็จะทำให้ตัวยาเนี่ยสัมผัสกับผิวเพื่อลดการอักเสบได้ดีขึ้นนะคะ
อืม ครับ อืมนะฮะเนี่ยถือว่าเป็นองค์ความรู้เนาะที่เราก็จะมาแบ่งปันนะฮะแล้วก็เล่าให้กับคุณผู้ฟังนะครับได้ติดตามกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับก็อย่างวันนี้เราเรื่องที่ตอนนี้เป็นช่วงของการระบาดเรื่องของโรคมือเท้าปากนะฮะแล้วคุณหมอสองก็บอกว่าเป็นสิ่งที่อย่างพญายอเนี่ยเราก็มีอยู่กันแล้วสามารถนำประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาละฮะวันนี้ขอบคุณคุณหมอสองมากนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุยกันใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะที่วันนี้ก็ใกล้ตัวจริงๆครับเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะแล้วก็ฝนเนี่ยต้องบอกว่ากระหน่ำเลยนะฮะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเด็กๆที่ไปโรงเรียนนะครับก็ อาจจะแบบไปเจอเพื่อนๆไปเจอกันแบบที่เราเล่นกันตามภาษาเด็กๆซึ่งเขาก็ด้วยความไร้เดียงสาเราก็ไม่รู้อยู่แล้วว่าเขาจะแบบต้องไปเจอเชื้อรับเชื้อมาแบบไหนอาจจะแบบนั่งกินข้าวด้วยกันหรือจะเล่นด้วยกันนั่งเรียนด้วยกันก็ติดได้เหมือนกันเพราะเป็นเชื้อไวรัสเนาะแล้วก็ย้ำว่าจริงๆแล้วองค์ความรู้เหล่านี้เป็นองค์ความรู้ที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับแต่ว่าทางโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็รวบรวมนะก็ทำเป็นงานวิจัยนะฮะก็ย้ำว่าสำหรับมือเท้าปากนะฮะที่วันนี้ทางคุณหมอสองเนี่ยบอกเราไว้ว่าที่มีนะฮะในการที่ใช้รักษาณตอนนี้ของเรานะครับนั่นก็คือการ ที่อภัยภูเบศรนี้ก็คือกลีเซอรีนพญายอนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของ ฟ้าทะลายโจรเนี่ย ใช้ได้เหมือนกันที่เป็นตัวสเปรย์นะครับจริงๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเราอาจจะหาอะไรไม่ได้จริงๆนะครับก็เอามาฉีดมาพ่นได้ตัวเมาส์สเปรย์เนี่ยของอภัยภูเบศรที่เป็นฟ้าทะลายโจรเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าบางทีอาจจะแค่ใช้ชั่วคราวเนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่ได้ติดอยู่บนผิวหนังนานแบบนี้นะครับนี่ถือว่าเป็นความรู้ดีๆนะครับที่เราอัปเดตกันทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับในช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศรครับ
ช่วงบอกเล่าสมุนไพรกับอภัยภูเบศร